ไม่มีเหตุบังเอิญเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ทุกๆการได้มาพบเจอกัน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตามในชีวิตคุณ ล้วนถูกจัดวางเอาไว้แล้วอย่างแม่นยำ ผ่านเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญ ผ่านความรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน ก่อให้เกิดเป็นความสัมพันธ์ บางคนเข้ามาเป็นของขวัญในชีวิต แต่บางคนก็เข้ามาเป็นบาดแผลในจิตใจ ถ้าคุณเคยได้ยินเรื่องของกฎแห่งกรรม สัจธรรมที่อยู่เบื้องหลังของทุกๆสิ่ง บอกเอาไว้ว่า สิ่งต่างๆ เกี่ยวพันกันด้วยเจตนาและการกระทำผูกกันเป็นเหตุก่อให้เกิดเป็นผล ทุกๆคนที่เราเคยเจอหรือว่าได้รู้จักในชีวิตนี้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของการได้มาพบกัน แต่เป็นไปตามเหตุของเจตนาและการกระทำที่มาจากครั้งหนึ่งในอดีตเมื่อนานมาแล้ว ส่งผลที่ทำให้ต้องมาพบเจอกันอีก ได้มาอยู่ร่วมกัน หรือต้องแยกจากกันไป เราทุกคนเป็นความหมาย เป็นบทเรียน เป็นความทรงจำในชีวิตของใครคนหนึ่งเสมอ บางคนเข้ามาสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกันเพียงช่วงเวลาหนึ่ง แล้วจากกันไป บางคนอยู่ร่วมกับเรายาวนานทั้งชีวิต เพื่อสอนให้เรารู้จักการให้ ความรัก และความอดทน อาจเคยมีบางคนที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บ